อ่าก็สวัสดีครับ ก็ part สามแล้ว เย้ โอเค ไปต่อเลย นะ เออหัวแตก อืม หัวแตก เฮ้ยอันนี้ต้องใช้ปืนสาม อ้าว เฮ้ย ติด อืม อุ๊ย โห มาอย่างเยอะ มาทำอะไรกัน เฮ้ย อะ หยุดทำ หยุดเลย นะทำให้พลาดสมาธิ ไม่ได้ฮะ อย่างนี้ตรงนั้นมันต้องใช้ปืนฮะ ไปวงแตก เฮ้ย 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 ช่วยเพื่อน เออ ยิงยิงยิงอย่าให้มันในนี่นะ อ๋อ ขึ้นมาจากท่อระบายน้ำ
เปิดหน้าต่างข้างนอกสักบานได้เหรอครับ
ได้นะครับ
เปิดหน้าต่างข้างนอกสักบานได้เหรอครับ
ครับผม ก็ตอนนี้ยังไงก็ช่างก่อนนะฮะ ยิงมา อ่ะ โอ้เจ็ดนาทีแล้ว ก็ถือว่าเยอะพอสมควร อ้าว อ้าว ไม่ได้เพื่อน ตรงนั้นมาอะไรกันเยอะแยะ นี่ฮะนัดสุดท้ายนะ ตอนไหนวิ่งมาถึงนี่นะฮะ ก็จะได้รับการช่วยเหลือนะ เฮ้ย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 ตัวนั้น ตัวนั้น